วิทยาศาสตร์ไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะ หรือว่าพูดเป็นนัยๆว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างล้วนมีเหตุมีผลค่ะ มีการสั่นสะเทือน และแรงดึงดูดที่เชื่อมโยงกันอยู่เสมอ การที่เราเนี่ยบังเอิญเจอใครบางคนที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเรา หรือเห็นสิ่งต่างๆ เหมือนกับว่าเชื่อมโยงกัน สิ่งเหล่านี้ค่ะคือผลลัพธ์จากพลังงานที่สอดคล้องกันค่ะ ราวกับว่าจักรวาลกำลังจัดเรียงเหตุการณ์ เพื่อให้เราเจอสิ่งที่เหมาะสมกับจังหวะชีวิต นักฟิสิกส์ค่ะเคยบอกไว้ว่าทุกสสารคือพลังงาน และพลังงานมีการสั่นสะเทือน ดังนั้นเมื่อเราคิดหรือรู้สึกบางอย่างออกไป มันจะส่งคลื่นพลังงานออกไปค่ะ และจักรวาลค่ะก็จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของเหตุการณ์ หรือที่เราเรียกว่า synchronicity หนึ่งในสัญญาณที่หลายคนเจอนะคะ คือการเห็นเลขซ้ำๆค่ะ ตัวเลข หนึ่ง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  หรือว่าเลข Angel Number ต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดา แต่เป็นเหมือนภาษาของจักรวาล ที่คอยยืนยันว่าตอนนี้เรากำลังเชื่อมต่อกับเส้นทางหรือว่าพลังงานที่ถูกต้องแล้วค่ะ
หากใครชอบคอนเทนต์แปลกๆแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้มาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ